เสลา ชื่อวิทยาศาสตร์ Lagerstroemia laudonae ชื่อวงศ์ Lythraceae ลักษณะวิสัย ไม้ต้นขนาดกลาง ลักษณะเด่นของพืช เรือนญาติทรงกลมทึบ ใบดก กิ่งโน้มลงรอบทรงพุ่ม เปลือกต้น สีน้ำตาลเข้มเกือบดำ
ลำต้นเสลา มีเปลือกสีน้ำตาลปนเทา แตกเป็นร่องยาวตลอดลำต้น ผิวขรุขระและหนา บางส่วนเผยให้เห็นเนื้อไม้ด้านใน มักมีตะไคร่หรือเฟิร์นเกาะตามซอกเปลือก แสดงถึงความเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ และอายุยืน
ใบเสลาเป็นใบเดี่ยว รูปรีถึงรูปไข่ ปลายใบแหลม โคนมน ขอบใบเรียบ ใบอ่อนมีสีแดงหรือน้ำตาลอ่อน สวยเด่นสะดุดตา เมื่อแก่เต็มที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม ผิวใบเรียบเป็นมันเล็กน้อย และเรียงตรงข้ามกันอย่างชัดเจน
ดอกเสลาออกเป็นช่อใหญ่ตามปลายกิ่ง แต่ละช่อประกอบด้วยดอกย่อยจำนวนมาก ทำให้ต้นดูโดดเด่นในฤดูออกดอก กลีบดอกบางย่นคล้ายกระดาษ มีสีม่วงอ่อนถึงชมพูม่วง เมื่อแรกบานสีจะเข้ม และค่อยๆ ซีดลงจนเกือบขาวเมื่อใกล้โรย ขอบกลีบหยักย่นงดงาม เกสรสีเหลืองสดตัดกับกลีบดอกอย่างชัดเจน ช่วยดึงดูดแมลงผสมเกสร และทำให้เสลาเป็นไม้ดอกประดับที่ได้รับความนิยม